ชอบเธอก็บอกว่าชอบใช่เธอก็บอกว่าใช่จะเข้าไปจีบแล้วนะเธอว่ายังไงจะให้ไม่ให้
สวัสดีครับ สวัสดีครับพวกเรา LYKN ครับ
เมื่อวาน หนึ่งจุดห้า เอ็ม
วันนี้
X นะคะ
ว้าว โอ้ my god
ว้าว
แล้วพูดใส่ไมค์ด้วยนะ เป็นมืออาชีพ
เออลืม
แต่ว่ามีไมค์เป็นแพ้นี้
พี่นัทตกใจไหมตอน
อันดับหนึ่ง worldwide
ว้าว
ผมรู้เลยว่าพี่นัทโทรมาผมเมื่อวาน
อยู่ด้วยกันไม่ต้องโทร
โอเค
ก็ขอบคุณทุกคนมากนะครับผมที่ปั่นกัน สิบ เอ็กซ์ จนถึง หนึ่งจุดห้า ล้านนะครับวันแรกก็คือ
ครับผม
หนึ่งจุดห้า แล้ว วันที่สองนี่บอกเลยว่า อันนี้
ผมว่าน่าจะ สิบจุดห้า ได้
ขอมากกว่า หนึ่งจุดห้า ได้ไหมล่ะ
นี่
ก็เราเราไปรอดูกันนะครับผมเพราะว่าเราสนุกกันมากก็คิดว่าลายูคงสนุกไม่แพ้พวกเรานะครับผม
ครับผม
แล้ววันนี้แขกรับเชิญคือ
วันนี้แขกรับเชิญคือเขาบอกเลยว่าเป็นศิลปินที่มากหน้าหลายตาต้องรู้จัก
ใช่
เป็นศิลปินระดับประเทศเลย เขาคือคุณออฟปองศักดิ์ปองศักดิ์ ไม่ใช่ไม่ใช่
พี่ออฟจุม
นี่วันนี้พี่มาให้กำลังใจพวกผมใช่ไหม
อยากเล่นมุกอะไรอย่างงี้
ให้กำลังใจก่อนเพราะว่าเดี๋ยวต้องกลับไปถ่ายซีรีส์ก่อนในช่วงนี้เบรกก็เลยแวะมาหา
ซีรีส์เรื่องอะไรครับซีรีส์เรื่องอะไรครับ
Burnout Syndrome อะ
นี่เอาจริงนะพี่มาหาอะไรแค่หรือมาเชียร์เฟลิสอันนี้
มาหาพวกมึงเลย
โอ้โห
เมื่อวานเนี่ยเห็นหน้าม้าของเลโก้มันแบบสมบัติตอนกุหลาบแล้วรู้สึกว่าเฮ้ยวันนี้ต้องมาดูให้ได้
อย่าแซวผมหน้าม้าหนู
โอเคไม่แต่วันนี้ผมคือเต็มที่มากบอกเลยพี่ไม่ผิดหวังแน่นอน
รอดูครับ
แต่พี่ต้องหยุดจบนะ เราไม่ให้ไป burnout
จะพยายามทำให้ดีที่สุด
โอเคให้กำลังใจต่อในวันที่สองนะคะสู้ๆนะคะอะไรค่ะ
ขอบคุณครับ
รอชมกระแสนะครับหวังว่าทุกคนจะมีความสุขแล้วก็ enjoy กับตลอด สอง วันที่เราแสดงมานะครับผม ชอบก็ชอบไม่ชอบก็ลองชอบดู
ชอบก็บอก
ชอบเธอก็บอกว่าชอบใช่เธอก็บอกว่าใช่จะเข้าไปจีบแล้วนะเธอว่ายังไงจะให้ไม่ให้ชอบเธอก็บอกว่าชอบใช่เธอก็บอกว่าใช่แต่เพียงเธอว่าที่รักเธอว่าไงจะ
ครับว่ายังไงครับ
สมใจหรือยัง
สมใจมาก ดีใจมากที่แวะมา เอาจริง
หนีกองละคร
จริงก็คือ
ใช้เวลาพักให้เป็นประโยชน์
ตอนเช้าเราไปถ่ายละครใช่ไหมแล้วช่วงนี้เราได้เบรกประมาณแบบสี่ชั่วโมงอะไรอย่างเงี้ยเราก็รู้สึกว่าเฮ้ยเมื่อวานเราไม่ได้มาดูอะไรแค่วันนี้เราต้องมาหาน้องเขาหน่อยมาให้กำลังใจหน่อยก็เลยแวะมา แต่ว่าไม่รู้หาจังหวะถ่ายรูปตอนไหนดี บนเวทีเลยแล้วกัน
เพราะว่าต้องรีบกลับไป
เออต้องรีบกลับไปถ่ายก่อนกลัวคอนเสิร์ตก็ไม่ได้ดูอะไรอย่างเงี้ยครับก็เลยอ่ะขอถ่ายรูปรูปแรกละกันอะไรอย่างเงี้ย
ไม่นะเดี๋ยวคุณทำเป็นประเพณีแล้วนะ เดี๋ยวต่อไปก็คือว่าพี่ๆน้องๆมากันก็คือต้องเป็น benefit photo คนแรกขึ้นมาเพราะวันนี้ใครจะมาเขาก็ตื่นเต้น
เออ มีสิทธิ์ปะต่อไปอาจจะมีก็ได้นะธรรมเนียม
มีสิทธิ์ไงเพราะว่าบางทีแบบว่ามีติดงานแต่อยากมาให้กำลังใจน้องอะไรอย่างเงี้ย
ก็เลยมาก่อน
เลยมาช่วง benefit อะไรเงี้ยก็ได้ลุ้นได้อะไรอย่างงี้
เอออ่ะต่อไปอาจจะเป็นกิมมิคหนึ่งของคอนเสิร์ตของ GMMTV ก็ได้ครับ
อ่ะมาลุ้นว่ามีใครมา
อ่ะป่ะ
เออ
สวัสดีครับ อยู่กับผมปุณนะครับ กับ GMMTV Live House ในคอนเสิร์ต LYKN Dusk and Dawn Concert ครับ วันนี้ผมจะมาพาบุกเบื้องหลังคอนเสิร์ตนะครับ กับน้อง Like You นะครับ ซึ่งจะบอกว่า
ตื่นเต้นสมัครเหลือเกินนะครับ It's so exciting very much นะครับ
แต่ตอนนี้ผมต้องไปหาพี่ๆกันแล้วครับ สวัสดีครับ ตอนนี้อยู่กับเบื้องหลังเวทีนะครับ อยู่กับพี่วิลเลียมนะครับ ผมน้องปุณนะครับ อันนี้ GMMTV Live House นะครับ ผมดูไปแล้วเมื่อวานพี่สุดยอดมาก เป็นเพลงที่อมตะจริง ๆ เลยใช่ไหมครับพี่ อะไรเป็น inspire ของพี่ครับที่พี่โชว์ความความเหนือธรรมชาติขึ้นมาอย่างนั้นครับผม
เอ่อไม่เหนือธรรมชาติหรอกครับเป็นคนปกติแหละ แต่ว่าก็เป็นเพลงเก่าที่คุณพ่อแม่ชอบฟัง
อ่า
เรื่องมาใช่
พี่อื้อหือมีอะไรพิเศษอยากจะมากล่าวถึงพวกเราไหมครับพี่
เออผมว่า energy เนี่ยยังเหมือนเดิมเหมือนกับวันเสาร์เลยครับ
ครับผม
ไม่ไม่แพ้ไม่แพ้วันเสาร์แน่นอนแล้วก็โชว์เดี่ยวแล้วกันหรือโชว์แบบโชว์เดี่ยวของแต่ละ part คิดว่าแต่ละคนจะแบบว่ามีอะไรใหม่ๆแบบไม่ไม่ซ้ำกับวันเสาร์แน่นอน
ครับผม ครับผมเดี๋ยวให้พี่ไปแต่งหน้าก่อนนะครับ แล้วผมจะไปแต่งด้วยครับผมเฮ้ยไม่ใช่ ไปแล้วครับสวัสดีครับ
สายตาบอกว่าเธอรู้สึกเหมือนกัน อย่าฝืนมันเลยถ้าไม่เคยก็พูดออกมา ชอบเธอก็บอกว่าชอบใช่เธอก็บอกว่าใช่
สวัสดีครับ ผมปุณนะครับ แล้ววันนี้อยู่กับพี่นัทนะครับผม ผมไปดูโชว์พี่มาแล้วครับ
ไหนเป็นยังไง ไปเห็นอะไรมาเนี่ยไปเห็นอะไร
ชุดนอนที่ไม่รู้จะนอนหรือเปล่านะเดี๋ยววันนี้พี่จะกระดุมหลุดอีกไหมครับเนี่ย
เมื่อวานพี่ติดกระดุมถูกเม็ดเลยใช่ไหมเห็นไหมตอน
ครับผม
ตอนเริ่มเดี๋ยวตอนสุดท้ายเนี่ยวันนี้พี่ไม่ติดเลยสักเม็ดก็คือไม่มีกระดุมเลยวันนี้
ไม่ไม่มีกระดุมเลยเหรอครับ
วันนี้ไม่ใส่เลยเลย
ปึ๊บเลยเหรอครับ
ปึ๊บเลยปึ๊บเลย
อ่า
เชื่อไหม
เชื่อครับ เชื่อครับ
พูดเล่นใส่เหมือนเดิมแหละใส่เหมือนเดิมใส่เหมือนเดิม
อ่า
เดี๋ยวมันจะหลุดไปเองตาม feel ตาม feel เต้นมันเล่นมันเต้นแรงอะไรเดี๋ยวมันก็หลุดไปเอง
อันนะ
กระดุมเรามันหลวม
เป็นกำลังใจให้พี่นะครับ วันนี้ผมมาดูพี่ตั้งแต่เริ่มจนจบเลยนะครับ
ได้เลยอยู่ให้จบนะน้อง
อยู่อยู่ให้จบเลยครับ รอ
ประมาณหกชั่วโมงได้
โอเคครับ
ครับ
ขอบคุณครับขอบคุณพี่ครับ
So put your hands up, put your hands up. If you feel like me, put your hands up, put your put your hands up, put your hands up.
สวัสดีครับพี่ฮง
ไม่ไม่นี่
สวัสดีสวัสดีครับพี่ฮงผมปุณนะครับ
ครับผมต้องเป็นพิธีกรเหรอครับเนี่ย
ใช่ใช่ครับครั้งที่สองแล้วครั้งที่สองแล้วครับ
Oh my อ๋อครั้งที่สองแล้ว
ใช่ครับอ๋อผมเห็นโชว์พี่เธอโผล่มาเธอโผล่มาจากไหนฉันก็ไม่รู้
อ่า
อ่าพี่โผล่ไปชั้นสามได้ยังไงอ่ะ
โหจริงๆตอนแรกพี่ก็บอกไปว่าพี่ใช้มายากลแต่แม่งมีเพื่อนพี่คนนึงบอกว่าพี่วิ่งก็เลยจบเลย
อ่าอันนี้ปุ๊บหนึ่งสองสามอ่ะพี่ถือผมผมหายนะผมหายนะ
อ๋อหนึ่งสองสาม
ปุ๊บปุ๊บ
อนาคตไกลครับ อนาคตไกลคนนี้
ปุ๊บ
เฮ้ย
ปุ๊บอ่า
โอ้โห อนาคตไกล Live House นะครับ อย่าลืมน้องปุณนะครับ น้องปุณ อนาคตไกลพี่เอฟผมดูพี่อยู่
ครับวันนี้รอดูนะครับว่าพี่หงเขาจะโผล่ไปชั้นไหนนะครับ
แต่ที่แน่ฉันรักเธอนะครับ แต่ที่แน่ฉันรักเธอนะครับ
ครับผมขอบคุณครับ
Put your hands up, put your hands up. If you feel like me, put your hands up.
สวัสดีครับพี่ตุ้ย
ได้เลยครับน้องชาย
ผมปุณนะครับ วันนี้มาบุกเบื้องหลังของ GMMTV Live House ครับผมอ่ะผมเห็นพี่โชว์เนาะโชว์หนักหนาสาหัสมากเลยพี่เจ็บเจ็บเข่าด้วยใช่ไหมครับ
นิดหน่อยนิดหน่อยเป็นเขาเรียกว่าเจ็บเป็น character
เพลงรถของเรนครับ
ครับผม
เป็นยังไงบ้างครับพี่
ก็เป็นเพลงที่เราตั้งใจมากคือพี่นี่เป็นคนแบบว่า guide beat ขึ้นมาเองด้วย
อุ้ยจริงหรือเปล่า
ใช่หมายถึงว่าเราทำ beat แล้วก็ส่งมาให้ทีมว่าเราอยากได้ beat แบบนี้อะไรอย่างเงี้ยใช่แล้วก็เลยแบบอ๋อมันก็เลย get ง่ายว่าแบบว่าอยากได้เพลงประมาณไหนอะไรอย่างเงี้ยก็เป็นเพลงแนวแบบว่า performance เต้นๆหน่อยเน้นเต้นธรรมดาเราจะเป็นแบบเน้นร้องมากกว่าแล้วก็รู้สึกว่า
อ๋อเรียกโชว์ another part ใช่ไหมครับ
อย่าอย่าอย่า
โอ้ yeah ก็วันนี้ผมมาครับเป็นกำลังใจให้พี่วันสุดท้ายนะครับ
วันสุดท้ายของคอนเสิร์ตนี้แล้วกัน
ของคอนเสิร์ตนี้นะครับ
ใช่ใช่ครับผม
สู้ๆนะครับพี่
ได้เลยพี่จะทำเต็มที่เพื่อน้องชาย
ชอบเธอก็บอกว่าชอบ ใช่เธอก็บอกว่าใช่ จะเข้าไปจีบแล้วนะจะว่ายังไงจะให้ไม่ให้ ชอบเธอก็บอกว่าชอบ
สวัสดีครับผมปุณนะครับพี่เลโก้ครับ คือพี่แบบว่า so gorgeous มากเลยครับวันนี้
หรือแปลเป็นไทยว่า
สง่างามมากครับ ผมเห็นพี่เปลี่ยนหลายลุคมากจริงๆพี่เปลี่ยนเป็นสิบลุคเลยใช่ไหมสะบัดเลยอ่ะ
อ๋อสะบัดเลยใช่ไหม
ทำไมพี่เปลี่ยนยังไงให้ทันอ่ะ
ไม่คือต้องบอกก่อนว่าช่างเนี่ยเราคัดมาแล้วว่าแต่ละคนเนี่ยคือมี skill ทางด้านการแบบ เล่นเล่นมายากลมากน้อยแค่ไหนครับผมใช่คือทำโชว์มายากลกันตลอด สี่ห้า ชั่วโมงเลย ชอบไหมปุณ
ชอบมาก
ชอบผมไหม
ชอบโชว์พี่นะชอบโชว์พี่นะโชว์พี่แบบว่าอลังการงานบ้าน
โชว์พี่เป็นยังไง
มากเลยอ่ะโดยเฉพาะโชว์ที่พี่แบบโหนห้อยอ่ะของริฮันน่าพี่พี่ทำได้ยังไงอ่ะทำได้ยังไงครับเนี่ย เดี๋ยวให้พี่เดี๋ยวให้พี่กินข้าวก่อนนะครับ <laughs> พักก่อนนะครับ
เออพี่จะขึ้นแล้วเนี่ยวันสุดท้ายของชีวิตพี่แล้วเนี่ย
ไม่
อยากจะให้กำลังใจพี่บ้าง
ไม่ใช่วันสุดท้ายของชีวิตพี่เพราะว่ามันจะมีอีกพี่ขึ้นวันสุดท้ายแล้วผมเป็นกำลังใจให้พี่เต็มที่เลยแล้ววันนี้วันนี้ผมดูจนจบด้วย
จริงไหม
ใช่ รอเลย
จบตีหนึ่งนะวันเนี้ย
ครับพี่ครับเอ่อ
ขอขอ
ขอขอขอให้พี่
ผ่านไปได้ด้วยดี
ผ่านไปได้ด้วยดี
ไม่บาดเจ็บ
ไม่บาดเจ็บ
ไม่เกิดอุบัติเหตุ
ไม่เกิดอุบัติเหตุ
สวยวันสวยคืน
สวยวันสวยคืน
ร่ำรวยเงินท
อง
ร่ำรวยเงินทอง
สาธุ
ครับ
ให้น้องกันเนี่ยตอนเนี้ย
สวัสดีครับทุกคนตอนนี้เราอยู่กับเบื้องหลังเวทีของซีนที่อลังการยิ่งใหญ่งานสร้างมากครับตอนนี้ ก็จะเห็นว่าเอ่อเราใช้สลิงนะครับ แล้วก็พี่ๆทุกคนก็จะขึ้นอยู่บนนั้น ซึ่งเป็นโลโก้ LYKN ด้วยนะครับ จะบอกว่าอลังการมากครับ ปีนี้สุดยอดจริงๆ ผมเพิ่งเคยเห็นครั้งแรกเหมือนกันครับผมตอนนี้พี่ๆกำลังขึ้นเตรียมตัวขึ้นไปข้างบนแล้วครับ รู้สึกตื่นเต้นนะครับ เพราะว่าพี่เขาก็ตั้งใจซ้อมมาก
Put your hands up, put your hands up. If you feel like me, put your hands up, put your, put your hands up.
ตอนแรกเป็นไงครับพี่
ครับ
ไหวนะ
ไหวครับ
ไหวนะโอเคโอเคพี่พี่หล่อเหมือนเดิมเลย
หล่อครับ
หล่อทุกตอนเลยครับโดยเฉพาะตอนตอนที่มีแบบว่า เอ่อ คนนั้นนะฮะ คนนั้นนะฮะ
มาด้วยเหรอครับ
มาด้วยครับ
เฮ้ยจริงเหรอ ใครอยากขึ้นอินเสิร์ตหน่อย
พี่เสิร์ช เอาครับเอานะฮะ อันนี้ชื่อโชว์ของเพลงอะไรคะ
จะโชว์เพลงเชฟตาเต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 
สวยนะครับ
ขอบคุณค่ะ เราดูด้วยนะคะ เดี๋ยวจะขึ้นแล้ว เป็นกำลังใจพี่ด้วยโอเคไหม
เป็นกำลังใจให้ด้วยครับ
Put your hands up, put your hands up. If you feel like me, put your hands up.
เงียบเป็นยังไงบ้างครับตื่นเต้นไหมครับฮะฮะ ตื่นเต้นไหม
โอ้มามาแรงมากโอ้ my god ก็วันนี้ก็ตื่นเต้นเหมือนกันเพราะว่าเป็นวันที่สองแล้วก็คนมันเยอะอะมันเลยแบบตื่นเต้นน้องอยากขึ้นแทนพี่ไหมพี่ไม่ไหวแล้วพี่ตื่นเต้นมากเลยพี่น้องถอดชุดแล้วให้น้องขึ้นเลย
ไม่ไม่เป็นไรดีกว่าไม่เป็นไรดีกว่าไม่เป็นไรดีกว่าฮะสู้ๆครับพี่ผมเป็นกำลังใจให้ขอบคุณมากครับครับขอบคุณครับ
ชอบที่ก็บอกว่าชอบ
พี่รู้สึกยังไงบ้างครับเมื่อกี้เพลงคิดถึงจังมาหาหน่อยมาหาฉันหน่อยได้ไหมเธอ
อ่าเมื่อกี้ใช่ไหมรู้สึกไงก็ จริงเอาละจริงตอนแรกตื่นเต้นมากเพราะแบบมันโชว์รอบสุดท้ายแล้ว แต่รู้สึกว่าผ่อนคลายมากกว่าเดิมรอบนี้เหมือนไปวิ่งเล่นอะไม่รู้ดิ
เอาเหรอพี่ตื่นเต้นเหรอ
ตื่นเต้นอยู่ แต่ตื่นเต้นน้อยกว่าแรกนิดนึง
เป็นเป็นกำลังใจให้พี่นะครับ ขอบคุณมากครับ
อยู่จนจบใช่ไหม
อยู่จบเลยครับ
ยังฉันฟังไม่ออกเก็บไว้ทำไรทำไมไม่บอก แล้วเธอจะมัวปิดบังเอาไว้
ทำไมพี่ถึงเลือกเพลงฉบับปรับปรุงครับ
คือมันเป็นเพลงที่เราชอบอยู่แล้ว เรารู้สึกว่าอ่ะอย่างแนวเพลงใช่ไหมมันจะเป็นเพลงแนวแบบแรปๆหน่อยเรารู้สึกว่าจริง ๆ เราเราชอบชอบเพลงแนวกึ่งกึ่ง อาร์ แอนด์ บี อะไรอย่างงี้ซึ่งเราเคยร้องเพลงประมาณเนี้ยคล้ายๆแบบเนี้ยก็คือเพลง Very Very Small ไปแล้ว เมื่อตอน Thunderdome ปีที่แล้ว ก็เลยรู้สึกว่าอยากเอาเพลงแนวนี้กลับมาใช่ก็เลยเป็นฉบับปรับปรุง
เห็นแล้วผมซึ้งเลยครับ ซึ้งเลยครับ
ซึ่งเลยเหรอมันไม่ใช่เพลงเศร้าอะ
ผมซาลาเปามากเลยฮะ อ่า
อันนี้คือรายการอะไรครับเนี่ย
ขอบ
เอาครับเอาครับพี่ไปโชว์ต่อ
Abracadabra. Abracadabra.
ดีด้วยก็ดีด้วยก็ดีด้วยอันนี้
สองสามสวัสดีค่ะพวกเราแบเล่
เมื่อกี้เห็นโชว์พี่ครับเลิศเหลือเกินแล้วครับ อลังการงานสร้างมากนะผมเห็น ผมเห็นแฟนคลับแบบว่ากรี๊ดดังมากเมื่อกี้ผมไปยืนดูข้างๆแบบข้างๆเลยครับใช่ครับ
ถือว่าทำได้ดี
ครับ เป็นเป็นไงบ้างครับเป็นครั้งที่มาเล่นคอนเสิร์ตกับพี่ LYKN รู้สึกยังไงบ้างครับได้ครับ
เมื่อกี้อยากพูดบนเวทีแต่ไม่ได้พูด
ได้เลยครับ
คือด้วยความที่เห็น LYKN มาตั้งแต่แบบ Project Alpha อย่างเงี้ยแบบเห็นตั้งแต่ยังไม่เป็น LYKN จริงๆอ่ะแบบว่ารู้สึกภูมิใจมากๆแล้วก็รู้สึกแบบยินดีมากๆที่แบบว่าเขามีคอนเสิร์ตเดี่ยวเป็นของตัวเองแล้วอยู่ใน Impact Arena รู้สึกแบบ เออสองวันโซเอาอีก รู้สึกดีใจมาก ใช่พี่ชายโคตรเก่งจริงๆ เออโอเค <laughs> แล้วก็แบบว่าในฐานะรุ่นน้องในค่ายนะคะ ก็รู้สึกเป็นเกียรติมากๆที่พี่ๆเนี่ยเชิญขึ้นมาเล่นบน Impact Arena ด้วยเพราะว่าโอกาสนี้ก็ไม่ได้มีบ่อยๆไม่ได้มีง่ายๆใช่
เราไม่ คิดเลยว่าเราจะได้ด้วย
ขอบคุณพี่ชายมากๆจริงๆค่ะ
ขอบคุณมากๆนะคะ
ถ่ายพูดเลยไหม
ก็ ขอให้ปีหน้า up scale ไปจัดที่ที่ไหนดีราชมังเลย โอ้ย ต่างประเทศเป็นโดมใหญ่
โตเกียวโดมโตเกียวโดม
ก็เอาง่ายๆก็คือขอให้พี่ชาย LYKN ของเรา ปังปังปัง ใช่พวกเราน้องๆจะเดินตาม
ถูก
ใช่
อ่า
คอย support ตลอด ใช่
โอเคครับก็ขอบคุณพี่เฟลิสมากๆนะครับ ถ้ามีโอกาสครั้งหน้าก็ อยากเห็นโชว์พี่ๆมา perform ในเวทีนี้อีกครับครับ อาทู
เพราะว่าสายตา ฟังว่าเธอรู้สึกเหมือนกันอย่าฝืนมาเลยเธอจะคิดก็พูดออกมา
ชอบเธอก็บอกว่าชอบ ใช่เธอก็บอกว่าใช่ จะเข้าไปจีบแล้วนะจะว่ายังไงจะให้ไม่ให้ ชอบเธอก็บอกว่าชอบ ใช่เธอก็บอกว่าใช่เธอเรียกเธอว่าที่รักเธอว่าไงจะเรียกได้ไม่ได้
ฮึบ ฮึบเย้ yes สุดยอดมากครับพี่จบแล้วครับพี่
จบแล้ว
มันจบแล้วใช่ไหมครับจบแล้วครับโอ้โหรู้สึกว่า
โอ้โหเป็นยังไง
มันมันตื้นตันใช่ป่ะ
มันตื้นตันมากเอาเอาพี่ก่อนดีกว่าพี่รู้สึกยังไงมันจบแล้ว
โคตรมันเมื่อกี้
มันปะ
สุดๆอ่ะ
ผมโคตรมันเลยพี่
จริงปะเนี่ย
จริงครับ
มันจริงมันจริง
ใช่ใช่
ตอนช่วงสุดท้ายอะไรอยู่คือแบบ
ใช่เพราะ
เสียงดังมาก
มาปลดปล่อยวันสุดท้ายอะไรอย่างเงี้ยใช่
อ่าผมว่านะเป็นคอนเสิร์ตนี้เป็นคอนเสิร์ตที่เรียกว่าจบอย่างสมบูรณ์แบบดีกว่าอ่าแล้วก็ถือว่าเป็นที่ปลื้มปิติของคนดูมากๆเลยครับผมอ่า
เก่งมากเก่งมาก
ถ้ามีครั้งที่สามนี่มาปะ
ถ้ามีครั้งที่สามมาครั้งที่สี่ครั้งที่ห้าเลยฮะ
โอ้โห
มาละ
ครั้งที่สามไม่มา
สามไม่มาแต่สี่ห้ามา
มาต้องต้องถามพี่
เอฟจองตัวไว้เลย
อ่า
ชอบพิธีกรคนนี้ชอบมาก
ขอบคุณ แฟนๆพี่ๆไลค์อยู่นะครับที่มาดูวันนี้ ครับ
สุดท้ายเดี๋ยว LYKN จะ
โอเคครับ
ขอบคุณแบบ
โอเค
ขอบคุณครับ
ถ้าไม่มีเธอก็ไม่มีฉัน ถ้าไม่มีกันคงเท่ากับศูนย์ที่เราเดินทางมาพบกันผ่านกี่เรื่องราวหมื่นร้อยพันเธอเชื่อไหม เย้ เธอกันได้ไหมไม่ใช่เรื่องของเราแค่เรากัน
ไม่แล้วคือการ์ดอะตอนแรกอะจะจะไม่ให้เขาพิมพ์มาจะเขียนเอง การ์ดหาย อ๋อ ไม่เป็นไรเดี๋ยวพิมพ์ไปบอกไม่เป็นไรเดี๋ยวพิมพ์ไปบอก
หลักฐานเก็บพร้อมแล้วนะคะ record ไว้เรียบร้อยแล้วว่าจะเขียนอะไรบอกหากัน
พี่ไม่รู้หรอก
คือจะรู้กันสองคนเท่านั้นหรอ
ใช่
แล้วทำไมวันนี้ต้องเป็นดอกดอกกุหลาบสีน้ำเงินคะ
ก็เป็นดอกไม้ที่ให้ตลอด แล้วก็ให้คนเดียว
อ๋อ
ไม่ได้ให้ใครไง
โดยโดยเฉพาะสีนี้ใช่ไหมคะ
ใช่แต่ว่าครั้งนี้เก้าดอก
อ่าฮะ
ไปหาความหมายเอาเอง
อ๋อ
แล้วก็มีดอกเดซี่
อีกกี่ดอก
คุณไปเอามาจากที่ผมให้คุณเนี่ย ไม่บอกหรอก ไม่ใช่
ไม่ใช่มันนานแล้ว
เออ
ความหมายช่างลึกซึ้งเหลือเกิน
แต่ดอกเดซี่ของเขาอะก็ยังอยู่
อ๋อ
แล้วก็มีก้านซากุระ
โอเค
ดอกเล็กไงสำหรับคนเดียวเมื่อกี้ให้ดอกใหญ่สำหรับทั้งวงไปแล้ว
อ่าโอเค
ดอกเดียวกับปีที่แล้วด้วย
โอเคดีใจด้วยนะคะเดี๋ยว
พี่ต้องดีใจกับน้องสิ
อ๋อเหรออ๋อเหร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 อไม่แบบพูดแทนแบบแฟนๆที่ดูอยู่อะดีใจด้วยนะคะแบบดีใจจังเลยที่มาร่วมเป็นสักขีพยานกันในวันนี้คอนในคอนเสิร์ต LYKN Dusk and Dawn
ใช่ผมมาเป็นสักขีพยานให้น้อง
ใช่ถูกต้องค่ะโอเคขอบคุณนะคะ